ต้องบอกว่าผู้กำกับหนังเรื่องนี้ทำหนังออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
ถึงมากน้ำตาไหลเลย ชอบ
คือพลังของพ่อทำให้แบบร้องไห้ตามเลยค่ะ
น้ำตาไหลเลย มันจะมีแบบฉากที่เราต้องซึ้งให้เสียน้ำตาอยู่จริงค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ครับพวกเรานักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับขอบคุณทุกคนมากมากเลยนะครับ
ที่มาดู
ที่มาดูใช่ครับ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้เข้าไปดูร่วมกับทุกๆคนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ได้หลายครั้งและหลายรอบนะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับที่แบบเราเห็นทุกคนยิ้มทุกคนหัวเราะทุกคนร้องไห้มีความสุขไปกับหนังเรื่องนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมเธอมันไร้เดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารัก
ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ทำหนังดีๆมาให้เราได้ติดตามกันทุกปีนะคะ
ก็จะติดตามผลงานต่อไปค่ะ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ก็สู้ๆครับ ผลงานดีมากผมชอบ